โอ้โหโอ้โห สวัสดีครับนะครับสวัสดีครับวันนี้วันนี้เรา มาล่าปลาอินทรีกันนะครับก็อันนี้เป็นหมายแรก หาเหยื่อก่อนนะครับนะมาหาปลา ปลาภาษากลางเรียกอะไรวะปลาสีกุลเซกล่า
ปลาทูนี่แหละ
ปลาทูไม่ใช่ปลาทูดิปลาทูไม่มี นะครับก็มาหาปลาสีกุลปลาเซกล่านะครับหาเหยื่อก่อนนะครับเป็นหมายแรก
เอ้ยไอ้สากล่อไปแล้วอะ
อะไร สากและอินทรี
ไม่รู้ล่อไปแล้ว เอาดิ ผมกิบเลย
ตัวอะไรเนี่ย อินทรีดิ
ผมกิบเลยเนี่ยคุยแคสมากเลยเนี่ย
ไม่ใช่สาก เหยื่อมาแล้วครับผมท่านผู้ชม
หามือไปเลยลูกพี่
เป็นปลาเซ็กล่าปลาสีกุลนะครับได้มาสี่ห้าตัว นะครับเนี่ยมือมือโศก
บอกแล้วมันหนัก
นี่เหรอ
นั่น
อ๋อดูมาดูเหยื่ออะไรครับ
น้องปล่อยท้ายเรือปล่อยบีกได้ไหมครับ
มาดูเหยื่ออะไร
ปล่อยอยู่ปล่อยอยู่แต่ว่าตัวไม่ค่อยโต
อ่า งั้นผมล็อกไว้ก่อน
อ๋อมาแล้วครับจะลงจะลง
บ้าบ้าบ้าเอาตัวนะดีตัวนี้ไม่ต้องใช้เลยบ้า
โอ้โห แว่น
ยี่
เนี่ย ต้มยำทอดกระเทียม
โอ้โหใหญ่หมดเลยอ่ะ
ข้างหลังเลยนุ้
เออ
ยกยกยกคนเนี่ยยกคนยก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 โน้นยกโน้น
ด้านล่างยังมีตัวหนึ่ง
อินทรีกูไม่เอาแล้วเฮียส่งเยอะ
นู่นนู่นนู่น
เจ้าถูกกัน นัวบ้าลุดไปเทียตัวอะไรวะอืมไม่เอาขึ้นมา
นี่แมววะนี่
ฮะ
นี่นี่แดงเออ
ไม่มันลุดไปในน้ำยังไง
ไม่ใหญ่วะนี่แมววะนี่ใหญ่แดง
ๆผมผมล็อกแล้วนะผมจุดก่อนนะ เหมาะสมที่สุดแล้ว
ทำงานโศกก็ทำงานมาเรื่อยๆเลยครับผม โศกปลากระมงว่าชมงาม <laughs> ไอ้ลูกชม
ฟันกันด้วย
เออ
ฟันกันด้วยบ้ายกขึ้นทางฟันนั่นเลยคนละ
โอ้ยแก้มบางว่ะอ๋อโฉมไว้มาแก้มบาง
โฉมเหรอ
เดี๋ยวไปได้ด้วยทีนี้วางไม่ค่อยพอ คิดมากเลย
โฉมงามไม่ใช่ปลาเหยื่อนี่ครับปลาเหยื่อเราครับ ไซส์โคตรใหญ่
ใหญ่เนี่ยดีโอ้โหพี่ปานนะ โคตรชอบเลย ใหญ่ๆเนี้ย
อันนี้ก็นักเกียงกำลังลอยสายครับ ก็มีลอยตัวด้านหลังครับลอยไว้สองตัว นี่
คนมันถ้าน้ำไม่ไหลชอบว่าย
ก็ดูรอกหน่อย ปลาไซ
ท้ายเรือ
ตัวนี้เป็นรุ่นเอ่ออาบูนะครับผมหกพันห้า ซี สาม สไตสติปเปอร์สเปเชียลนะครับ
สติ๊กเกอร์
อ่า made in Sweden นะครับตัวนี้รอบ ห้าจุดสาม นะครับโอเคเราลุ้นกันว่า ปลาจะกินสายลอยเราหรือเปล่าวันนี้ ตรงนี้ใช่ไหม
โคนหัว เกี่ยวโคนหัวก่อน
ตายห่าพอดีเลย
ตายหาหมด เนี่ยเดี๋ยวก็หลุดนู่นหลุดนี่
เอ้ยเอาตัวใหม่มั้งเนี่ย เหยื่อจะหมดแล้วนี่
ไม่ได้นะยาก
ได้ได้ได้ มือไม้ไม่มีแรง
เกี่ยวโคนหัวมัน ก็ตามไป
ตรงนี้เหรอ
อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละจิกไปเลยฟับ ที่เหลือก็ตาม
แค่นี้เองนะ
นั่นแหละตึงๆไว้ ทีเนี้ยจับโยนเลย โยนเนี่ยโยนเลย
ให้มัน
มันจะได้ไป
ต่ำ
โยน เออ
ตะปูน
ไม่เปิดเสียง ขอให้โดน
ไปเราไปไปนี่
โอ้โหแม่งแทงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ไหนอ่ะ
มันมันจะมุดสายผมอยู่เห็นไหม
อ่าโอเค
อ่ะโอเค เอาไปยังไงเนี่ยเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาไอ้บ้าเอ้ย
<laughs>
ใจเย็น ไม่อยู่เลย
ตวัดหน่อยๆตามพี่ตวัดน่าจะเปิด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตวัดแล้วเหรอ
อยู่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 
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แล้วครับ
มาแล้วครับตัวแรกครับ อินทรีร้อยสาย
ให้มันขึ้นเรือเราไหมนะ
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราพากไว้ก่อน
ไอ้เหี้ยเต่า
<laughs>
นี่ประมาณสัก
กำลังดีเลย
ประมาณสักสองโลได้
นี่ครับผมรอกฮะแม็กซีครับผมเบอร์ศูนย์เบอร์สี่ศูนย์ครับ
มีเสียงนะครับ
มีเสียงด้วยครับอ่ามีเสียงด้วยครับ อืมฟังเสียงหน่อยครับ เสียงรอกโอ้มีไซส์ครับมีไซส์ โอ้โหโอ้โหโอ้
เข้าสมองพี่
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าหรอกไม่เข้า โอ้ยน่าปวดเสียงเนี่ย โอ้ยพี่จุ่มคันจุ่มคันพี่ มันมันฟาดท้องเรือ จุ่มคันจุ่มคัน ไอเอาเปลี่ยนมาฝั่งนี้ไหม
รู้แล้วทะลุแล้ว
พี่เอา
รอดดีกว่าเกียง
เอาพี่ยก เอายกมา
ตาทั้งหมด
เอา จับเลยจับจับ สายยันสายยันเอาเลย
ไปนู่นแล้ว ไม่ไม่ไม่ อ่ะตัวที ไม่เคยเลยนะครั้งแรกเลยเนี่ยที่จะเสียบเนี่ย
เล่นไปเล่นไป เตะเกี่ยวท้องเลยครับหมายเด็ดเออโดนโดนโดน
ลองเลยนะ
ตรงนี้ออกเรียบร้อย
เคลียร์คันเคลียร์คัน
ตาตา
นะครับ
เหลือตามเส้นหลัง
อาบูกาเซียครับมาลอยสายครับหยดน้ำ
ไม่แบบมันรสชาติเป็นปลาที่เป็น
น่าจะมีสายอยู่ครับตัวนี้ เมื่อกี้ไปวิ่งไปวิ่งใกล้ๆ
เหลือ เหลือตามที่ไอ้เส้นหลังๆ
สายไตรีสิบสองคนเองนะครับลอยสายปลากินไวครับสายเล็ก เป็นทริคเป็นทริคของนักตกปลา
ไม่มันก็เขาก็ไอ้ เอออย่างนั้น ต้องต้องใช้ฝีมือนะเออ
<laughs> อ่าปลาหลุดที่โทษคนอัดนะครับ
เออ
พี่อย่าให้มันบาดท้องเรือนะ
อืม ตรงนี้อย่างนี้ต้องหวานเลยครับพี่
ต้องหวาน
หวานเลยล่ะ
มาแล้วครับ
ยังยังอุ้ยสายวะ
ยังยัง
สมอพี่
เออ
ไม่อะไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาละมาละ
โดนสมองไหม
ไม่โดนไม่โดนแต่ว่ามันมัน
เฮ้ยโดนโดน โดนสมอ
ฮะโดนสมองโดนสมอง
โดนสมอครับไม่โดนสมอ
ไม่โดนไม่โดนสายแค่มันโดนเชือกเฉยโดนเชือกเฉยไม่โดนสมอ โดนเชือก
เนี่ยขึ้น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 อยู่เนี่ยคือสมอ
นี่โดนเลย
ปีกหวานไว้ก่อน
ปล่อยก่อนปล่อยก่อนพี่
ข้างบนข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ ขึ้นไปขึ้นไป ข้าม
วุ่นวายมากเลย
ทุลักทุลักทุเลนิดนึงนะฮะ
วุ่นวายจริงๆเลย
ทุลักทุเลนิดนึงนะครับ
แต่อร่อยนะครับอินทรี
อร่อยครับอร่อย
ตรง
โอ้มาแล้วครับตัวใหญ่ครับโหย
โอ้ยใหญ่เลยพี่
ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่
เพราะมันจะสะบัด
เฮ้ยเฮ้ยตัวไปไหนวะไม่ได้คุมไม่โตนะเว้ย ไม่ได้โตไม่ได้โต
เอาละครับอาจารย์
สวยครับสวยครับจาน
โอ้ยผิดผิดผิดจานผิด
ทำไมผมเหนื่อยก็บอกสิ
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ยขาดพอดีเลย
ยอมไม่ได้แล้วแต่ขาดว่าไม่ขาด
ถ้าไต่ช้านี่จบเลยนะ
โอ้โห
ไม่ได้ปลายนะ
นี่คือประสบการณ์เลยครับ
ไต่สับทันเลย
ประสบการณ์เลยฮะ
หลุดเหรอหลุด
ยอด
ประสบการณ์
ใช่ไหม
เลยครับ
ไหนเลยครับ
มันหลุดเหรอ
เออไม่หลุด
อ๋อหลุดใช่ไหมไม่ได้หักก็ไม่ขาดใช่ไหม
ไม่ค่ะ
โอ้โหครับไต่มือไวโอเค
เอามาตับตัวนี้เปิดเกลือเดียวกันนะ ผมต้องเอาไว้ตรงนี้แล้วนะ ได้ครับเลย เพราะดัง
ปลากินป่ะปะ
โอ้
โอ้ย
ย โอ้ยมาแล้ว เล็กแค่กระโถ
ได้ลองของแล้วครับ
สายที่สองปอนด์นะครับ โอ้โหแล้วมาลองของกันนิดนึงนะฮะ
อาดอยู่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  โอ้โหกระโดดผมไปล้างไม้นี่ไม่ต้องเหรอ ได้ไหม ไปหลังใช่ไหม
ไม่รู้นะพี่เปลี่ยนเรืออะไรนี้หรือมั้ง มามาไทยเลย เอาก่อนหมุนหมดเลย
ไม่รู้มองไม่เห็นสายเล็ก
ดิกแหล่แหล่ให้กันด้วยดิกไหนเว้น
เห็นไหม ไม่ใช่พี่อยู่ล่าง เอามุด
ไม่ได้ข้างบนสุดนะ
ไหนอะกี่รอบอะ
ทีนี้ เทียบ ไม่ได้
โอ้โดนของดีแล้วครับผม ลอกแม็กสี่
ทิศหายแล้วกระทงนี้เรื่องยาวด้วย
จะวิ่งไม่กลับด้วยดิสายพอไหมเนี่ย สายพอไหม
สองร้อยสี่สิบ
มันจะดูดีเลยมัน ไอ้ที่มันมัน
อยู่ไหนนะ
ใบไม่ค่อยเยอะ
อยู่ไหนไปไหนไป
นู่น
จิกจิกไปขวาปะ
ตรงไปเลยนู่นตรงไปนู่น
เอาแค่ตาใบนี่แหละ เนี่ยมันใบใบ
วิ่งไม่หยุดเลยครับพี่น้อง
ติด
เจ๊เท่อยู่นู่น
ไม่น่าพอครับสายไม่น่าพอ
ขอหน่อยดิ หลุดกระช่างมันเราไม่เอา
ใช่ไหม
โอ้ย โอ้โห
<laughs>
ทำไมไม่ทำกันแบบนี้
ให้เจ็บสะดือชิบหาย
ตั้มแน่
เออ โอ้ไปอีกแล้วไปอีกแล้วครับพี่น้อง ใส่เหลือเกินดิบรอบบอล
ทำไมล่ะ
อยู่แล้วอยู่แล้ว กระโดดดิกระโดดดิกระโดด
ตายสองก่อนพี่
เลียนหน่อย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 
มาลีนมาลีน มาลีนพี่
ลิ้นน่ะลิ้นลิ้นอย่าใช้มือลิ้นลิ้น
ลิ้นก็พร้อมดิ
ลิ้นลิ้นอย่าใช้มือไม่เอาดิ
ระวังเว้ย อีตึงเรือนั่น
บอกเขาว่ารักกูไป
ไม่กลับเลยครับพี่น้อง เก็บไม่ได้เลยสาย
เก็บเด็กเก็บไว้เก็บได้ น้มหน่อย
ไม่มีเกียร์นะ
เออ
ทำไมผมไม่ซ้าย แล้วโจซ้ายส่งให้ไง
อะ
นี่ ส่งอีกแม่ง กินดีขนาดนี้
อยู่แล้วครับอยู่แล้วครับแต่ว่ามันเก็บไม่ได้ เออ
ดีไม่มี
เออ เบรกสิบเอ็ดโลเอาใส่หมดไหมอ่ะ สายทานหรือเปล่า
ไม่สายไม่มีปัญหา
อู้อยู่เรือนู้นลำนู้น ใช่ <laughs> อย่าไปกินไปไปกิน
ก็หันไม่เคยมองไปแล้วก็ก็พอดี
ครับ
ใช่นั่นมาใกล้เลย
ไม่เสือกมาแต่คันคันหกสิบห้านี้ไม่เอา สายสามยี่ห้าหน่อยใหญ่หน่อย
เบรกคันนี้ดีกว่าคันนู้น
นี่นะแกบ้าว่าปล่อยเงี้ยไม่ปล่อยเงี้ยไม่ปล่อยเงี้ยไม่ปล่อย มันไม่ปล่อย
เออ
มันนี่ปลา
ไม่ยอมนะครับพี่น้อง
มันมาอีกแล้วโอ้โหกู เสียวเลย สายไป
มันอยู่ไม่ไกลพี่
ไกลเนี่ยแม็กตีโอ่งมานี่กันไร
สูงไหมพี่ เบรกสิบเอ็ดกิโลครับรอบ หกจุดสี่ อัพเฟือง ที่นี่เกียร์ทองเหลือง อ่ามีคลิปเสียงด้วยครับตัวนี้ คลิปเสียงตัวนี้ครับ อ่า เฟรมกับไฟครับสีบรอนซ์ บรอนซ์เทา อ่ามาใกล้ๆแล้วครับเนี่ยใกล้ๆแล้ว
อ่ะ
แกสวัสดีพี่ทุกเรียน
ก็ถ้างั้นมาถ่ายถ่ายแบบนี้แล้วก็ปล่อยไปไหม
นี่ไง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะบางบางแป๊บมันตกตกตกตรงนั้นไม่เดี๋ยวขอวิดีโอดีกว่า
จับปากใช่ไหม
มาลีน
มาลีนครับตัวนี้มาลีนครับ
มาลีนมาลีน
มือแหกมาเนี่ยนะ
เรา
เอา
เป็นอาบู นะครับมาลีนสวยงามเดี๋ยวเราจะปล่อยเขาไปนะครับเราเราไม่ต้องจับ
ไม่ต้องขึ้นโอเคปลดเบ็ดอย่างเดียว ปลดเบ็ดอย่างเดียวครับตรง ปลดเบ็ดหน่อยเอาครีมเอาครีมหน่อยครีมหน่อย เอาครีมหน่อยจะปลดเบ็ด โอเคปลดเลยไหม
เออถ่ายหน่อยนะ
ไปดิก็มาเลยดึงไว้เลย โอ้มันเกี่ยวสองตาเนี่ยว่ะ โอเคหลุดได้หักนึงมันหักไปแล้ว
ถ่ายหน่อยนะถ่ายไหมถ่ายไหมบ้าง
ปลดเบ็ดก่อนปลดเบ็ดปลดเบ็ด โอเคถ่ายหน่อย โอเคโอเค
ครับ
โอเคตายไหม
ปล่อยแล้วนะครับปล่อยเข้าไปปล่อยเข้าไป ปล่อยเข้าไปนะครับ ไปไหมถ้าเขาไม่ไปก็กิน
ไปไหม โอเคไปแล้ว
เยี่ยมได้คลิปด้วย
สุดยอดครับโบแม็กสี่ โอ้ย โอ้